วันนี้คุณอยู่กับครูเสือและพี่ต้นของผมนะครับ ครูครับนี่คืออะไร
ตะกรุดหลวงปู่เทียม
หลวงปู่เทียมวันนี้คุณอยู่กับครูเสือคณะกรรมการประกวดพระของเรานะครับสี่มหาอำนาจ
สี่มหาอำนาจ เขาบอกทำไมมีดอกหนึ่งดอก
ทำไมมีห้าอำนาจอ่ะทำไมมีห้าดอกล่ะครับ
ปกติมีสี่มหาอำนาจดอกนี้ดอกแรกกับดอกสุดท้ายคือดอกคุม ส่วนมากจะเป็นไตรปิฎก
อ๋อ ไตรปิฎกพระประกุฎ ความนิยมชมชอบความขลังเป็นไงครับ
ก็ครบหมดมหาอำนาจอ่ะ
เนาะได้ทุกอย่างเนาะ
มหาอำนาจมหาลูดมหาแล้วรวยมหาโภคทรัพย์
ต้องเป็นเนื้อทองแดงอย่างเดียวไหมครับหรือว่ามีเนื้ออื่น
มีสองเนื้อทองแดงกับเนื้อตะกั่ว
นี่ราวๆปีไหนครับครูครับ
ก่อนปี18 ประมาณปี 12
ก่อนปี 18 ตะกรุดสี่มหาอำนาจแต่มีดอกสุดท้ายนี่ก็ดอกอะไรนะครับเพิ่มมาเนาะเพิ่มมาพระไตรปิฎกเพิ่มมาเพื่อความเข้มขลังครับ
ไตรปิฎก ใช่
หายากไหมครับ
หายากมากมีทั้งถักเชือกไม่ถักเชือก
เกไหมครับ นี่เขาเรียกไม่ถักเชือก
ใช่
แล้วเชือกต้องเป็นเชือกแบบนี้ไหมครับ
ใช้ถักเชือกไม่เชือกได้ผสม
อ๋อนี่เชือกโบราณ
เนี่ยท่านจะหนาใช่ท่านจะหนาเนี่ยเชือกสมัยก่อน
เชือกสมัยนี้มีไหมครับแบบนี้
มีอยู่แต่ไม่เก่าขนาดนี้ไง
ไม่เก่าเท่านี้โอ้นะครับนี่นะครับนี่
นี่ไง จะหนามากท่าน นี่คือมาจากบ้านเขาชัดเจนเขารับมาปี12
รับมาปี12ครับก็เรียกว่าตะกรุดหลวงปู่เทียมปี12ก็แล้วกันนะครับ
12 ใช่ เขาบอกปกติมันมีแค่4ดอกแต่ดอกเนี่ยคือเขาซื้อมาต่างหากเพื่อค่าชุดดอกหนึ่ง
นี่ นี่ครับ
มีทั้งถักเชือกไม่ถักเชือก
นี่ครับ
ไม่ถักสมัยนั้นน่ะดอกละ50 บาทถักเชือกดอกละ80 บาทเขาเอาแบบไม่ถักเชือกมา
ตอนนี้ได้ไหมฮะ50 บาท
ผมไม่ได้ครับตรงนี้ต้องมี 15,000 ขึ้น
<laughs> โอเคท่านผู้ชม
15,000 อัพ
15อัพนะฮะ